สวัสดีครับ นี่มันยังหลังบ้านนะครับสวนน้องสาว สวนทั้งสวนกะ เห็นกล้วยต้นนี้แหละครับที่สีแปลกๆ นี่นะครับ สีกล้วยต้นนี้แปลกกว่าหมู่ แล้วก็ ลำต้น นะครับของเขาจะเป็นสีแดงๆจะมีนออยู่สองนอนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปขยายพันธุ์นะครับ กล้วยชนิดนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกล้วยนาค สีม่วงหรือบอหรือว่ากล้วยชนิดใดนะครับ ต้องล่อเมืองหวีของเขานะครับผมจะขุดเอาสองนอนี้ไป สะสมไว้ในสวนนะครับ ซึ่งดูลักษณะแล้วนะครับกาบก้าน นะครับกาบก้านเขาจะสีแดง ใบเขา น่าจะเป็น กล้วยหอม ไม่แน่ใจว่าเป็นนาคค่อมหรือบ่นะครับตระกูลกล้วยหอมนี่เนาะนะครับ สีกาบนี่จะแดงนะครับ นะครับ ใบก็คล้ายๆครับกล้วยหอมน่าจะเป็น หอมนาค จะเป็นนาคคอมหรือนาคยักษ์ก็ต้องล่อมึงล่ะครับตระกูลกล้วยหอมก็จะใบหนาๆคือกล้วยหอมทั่วๆไปนะครับ คือหอมเตี้ยหอมหยังจังซี่ล่ะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นหอมเตี้ยบ่ นะครับ สีม่วงๆนะครับกาบ ก็จะสีเข้มเข้มมากนะครับสังเกตจาก ต้นนี้นะครับมีอยู่ต้นเดียวกอเดียวนะครับสำหรับ สวนของน้องสาว ครับแล้วก็มีนอสองนอผมจะแยกเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาหดแล้วก็ จะขุดนอไว้เวลาจะกลับบ้านผมจะขุดเอาไปสองนอเนี่ยนะครับเพื่อไป สะสมพันธุ์กล้วย นะครับ น้องสาวบอกว่าหน่วยจะเป็นสีม่วง นะครับลูกของเขาจะเป็นสีม่วง ซึ่งมีคนสั่งนอมาแล้วก็บอกมารับเอา นะครับเพื่อนของน้องสาวก็เลยให้น้องสาวมาปลูก นะครับปลูกเขาก็ปลูกบ่เลิกดอกครับปลูกตื้นๆแต่ว่าเขาบ่ได้น้ำนะครับกล้วยช่วงหน้าแล้งนี่ถ้าบ่ได้น้ำนอเขาจะเกิดบ่เยอะนะครับเขาจะเกิดสองนอ เดี๋ยวผมจะแยกเอาก่อนเขาจะออกปลี นะครับเอาไปขยายพันธุ์ไว้อยู่ในสวนนะครับ ถ้าปลูกลักษณะนี้นะครับถ้าให้น้ำดีๆนี่นอเขาจะเกิดเยอะ นี่ก็มีนออยู่ครับนี่นอเล็กของเขา นะครับ แต่ว่าถุงพลาสติกปิด มีอยู่สามหน่อ ก็จะเอาไปสองหน่อนะครับ ก็ให้เหลือต้นแม่ของเขา เดี๋ยวเขาก็ออกเองนะครับ เป็นพันธุ์กล้วยแปลก ผมก็จะเอาไปสะสมพันธุ์ไว้อยู่สวนอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ ลักษณะของเขาจะแปลกกว่าหมู่นะครับ สวนทั้งสวนก็เห็นอยู่ต้นเดียวนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีพันธุ์กล้วยแปลกๆก็ปลูกนะครับ ไว้หลังบ้านสะสมพันธุ์ไว้นะครับ สายพันธุ์กล้วยก็ในประเทศไทยของเฮาถึงกล้วยป่ากล้วยหยังก็200กว่าชนิดเนาะพี่น้องเนาะ 250 ชนิด สำหรับสายพันธุ์กล้วยนะครับ เฮามีชนิดใดเฮาก็เอาไปปลูกไว้ในสวนนะครับ แต่ว่าดอกดินนี่บ่นิยมกล้วยด่างนะครับ แต่นิยมกล้วยแปลกที่กินหมากกินผลได้นะครับ อย่างเช่นกล้วยพันธุ์นี้นะครับ ก็พยายามหาไปสะสมไว้อยู่ในสวนให้ได้หลายๆสายพันธุ์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม พ้อกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ